สี่วิธีนะคะ บูสต์พลังผู้ชาย masculine energy นะคะ ให้ผู้ชายเนี่ยดูแลเรา อุปถัมภ์เราแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เราชอบผู้ชายที่ดูแลเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทุกบาททุกสตางค์ โดยที่เราไม่ต้องออกอะไรเลยนะคะ ใครอยากได้เคล็ดลับนี้นะคะ มาดูคลิปนี้ค่ะ ข้อหนึ่งนะคะ เวลาที่เขาได้ดูแลเรา เช่นการซ่อมแซมอะไรก็แล้วแต่ หรือว่าอะไรพัง หรือว่ามีสิ่งที่จะต้องให้เขารบกวนช่วยเรานะคะ ในการแก้ปัญหาเกี่ยวกับของใช้หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ผู้ชายถนัดนะคะ เราก็ให้ผู้ชายเขาได้ทำสิ่งนั้นนะคะ ผู้ชายแฮปปี้ที่เขาได้ทำเพื่อเรานะคะ นี่คือความที่เขารู้สึกว่าเขามีประโยชน์ที่จะทำเพื่อเรานะคะ ดังนั้นเนี่ยเราไม่ต้องทำอะไรเยอะค่ะ เราแค่ชื่นชมเขาแบบคุณเก่งมากเลยดีมากเลยที่คุณช่วยเหลือฉันโดยที่เอ่อบางทีฉันก็อาจจะไม่รู้ว่าตรงนี้มันพังจริงๆอะไรเงี้ย ขอบคุณที่ดูแลฉัน หรือว่าฉันรู้สึกดีและปลอดภัยมากๆเลยที่ได้รับการดูแลจากคุณ เวลาที่คุณจัดการอะไรแบบนี้มัน มันทำให้ฉันรู้สึกดีมาก รู้สึกปลอดภัย เพราะว่าคุณได้ support ฉันดูแลฉันนะคะ มันเป็นสิ่งที่ boost พลังงานของเขาอะหน้าที่เราคือหาอะไรให้ผู้ชายเขาแก้ปัญหา หาอะไรให้ผู้ชายเขาซ่อมแซมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะทำให้เขา happy มากนะคะ ถ้าผู้ชายไม่ได้ดูแลเรา ไม่ได้ทำเพื่อเรา เขาก็ไม่มีประโยชน์ แล้วเขาก็ไม่ได้ภูมิใจในตัวเองนะคะ หน้าที่เราคือทำยังไงก็ได้ให้เขารู้สึกภูมิใจในตัวเองนะคะ ข้อที่สองนะคะ ฉลาดที่จะให้ผู้ชายช่วยตัดสินใจเล็กๆน้อยๆนะคะ เน้นคำว่าเล็กๆน้อยๆนะ ตัดสินใจใหญ่ไม่ต้องนะคะ คำว่าเล็กๆน้อยๆหมายความว่าอะไรก็ตามที่แบบเหมือนทำให้เขารู้สึกว่าเขาได้ช่วยตัดสินใจให้เรา เขาเหมือนกับเขามีอำนาจนะคะ มันเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆมากๆเลยนะคะ เช่นเราเลือกชุด ไม่รู้ว่าเราจะเอาสีแดงหรือสีชมพูดี ที่มันเข้ากับการแต่งหน้าของเราก็ให้เขาช่วยเลือกนะคะ แต่สิ่งที่เราจะให้เขาเลือกอ่ะ มันเป็นสิ่งที่เราชอบทั้งสองอันอยู่แล้ว แล้วก็ช่วยเคารพการตัดสินใจของเขาด้วยนะคะ ถ้าเขาเลือกแล้วก็โอเค เราก็ใส่ตามที่เขาเลือกนั่นแหละ อะไรประมาณนั้น คือเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆจะกินอะไรดี จะไปไหนดี อะไรเงี้ย ที่มันไม่ได้เป็นปัญหาอะไรเยอะค่ะ ก็ให้เขาช่วยตัดสินใจ เขาจะเริ่มรู้สึกว่าบูสต์พลังของความมัสคลีน พลังที่จะแบบดูแลคุณมากขึ้นนะคะ ข้อสามนะคะ พูดถึงสิ่งที่คุณอยากได้แบบเปรยๆค่ะ มันจะบูสต์พลังเขา ทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากจะไปหาสิ่งนั้นมาให้คุณ เขาอยากจะช่วยให้คุณได้รับสิ่งนั้นได้ดีมากขึ้น เช่น คุณอาจจะว่า เออ ฉันชอบกระเป๋าใบนี้จังเลยอ่ะ มันจะเหมาะกับฉันหรือเปล่า คุณคิดว่ามันจะเหมาะกับฉันหรือเปล่าคะ มันดีไหมคะ ถ้าเกิดว่าฉันสะพายกระเป๋าใบนี้ มัน มันน่าจะสวยเนาะ มันน่าจะดูดีเนาะ คุณว่าไหม แล้วก็พูดถึงสิ่งนั้นบ่อยๆ แต่ฉันอยากได้นะ แต่ฉันไม่แน่ใจว่าฉันจะซื้อมันได้หรือเปล่า ฉันไม่แน่ใจว่ามันจะหาที่ไหนอ่ะ คือมัน มันหายากมากๆเลยนะ ฉันไม่รู้ว่าฉันจะต้องไปหาในเว็บไซต์ไหน แต่ไม่ได้หมายความว่าขอร้องเขานะ แต่คุณเหมือนกับว่าคุณตัดสินใจแต่ตัดสินใจด้วยการไม่ได้พูดในใจแต่พูดออกมาข้างนอกนึกออกไหมเหมือนอารมณ์ว่าเออฉันจะซื้อสิ่งนี้ดีไหม มันเหมาะกับฉันไหมมันมันใช่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมคะคือเหมือนกับว่าคุณอยากได้แหละแต่คุณก็ทำเหมือนว่าเออคุณกำลังตัดสินใจว่าคุณจะเลือกอยู่อะไรอย่างเงี้ยผู้ชายจะรู้สึกว่าหุ้ยรำคาญทำไมไม่ซื้อไปเลย มานั่งบ่นมานั่งอะไรอย่างเงี้ยเขาจะรู้สึกแบบนั้นแล้วเขาก็จะอ้าวเอาเอาไปเดี๋ยวซื้อมาให้แล้วอะไรประมาณนั้นนะคะเพราะว่าเราพูดถึงสิ่งนี้บ่อยเหลือเกินแสดงว่าเราอยากได้จริงๆนึกออกไหมคะข้อสี่นะคะเมื่อไหร่ที่เขาแบ่งปันในเรื่องของงานของเขาเขา พูดถึงงานของเขาความสำเร็จของเขาเนี่ยให้คุณรีบชื่นชมเลยแล้วคุณก็บอกเขาว่าเออคุณภูมิใจในตัวเขาคุณรู้สึกว่าเออคุณเก่งมากอะไรเงี้ยฉันแฮปปี้กับสิ่งที่คุณทำได้ฉันเห็นความมุ่งมั่นของคุณและฉันเชื่อมั่นว่าคุณทำได้และทำได้ดีมากขึ้นกว่านี้ด้วยฉันเชื่อคือเหมือนกับ cheer up เขาให้กำลังใจเขา boost พลังงานของความ masculine ของเขาให้มากขึ้นนี่คือหน้าที่ผู้หญิงค่ะใช้คำพูดให้ตรงใช้คำพูด ให้เขามีพลังงานของการที่เขาจะได้ดูแลคุณมากขึ้นนี่คือผู้หญิงและถ้าคุณอยากใช้พลังงานนี้อยากใช้คำพูดนี้ที่มันดีมากขึ้นมีความ feminine มากขึ้นเมย์แนะนำนะคะคลาสนี้นะคะมหาเสน่ห์คำพูดนะคะผู้หญิงฉลาดโคตรได้ใจผู้ชายฉลาดในการพูดสื่อสารกับผู้ชายเพื่อที่ผู้ชายจะทำอะไรให้เรา เราไม่ต้องอะไรเยอะค่ะแค่เราเรียนรู้ที่จะใช้คำพูดฉลาดพูดมีในคอร์สนี้มีอีบุ๊กแล้วก็มีการสอนออนไลน์นะคะในคอร์สออนไลน์ใน Facebook กลุ่มปิดนะคะเราจะเหนื่อยไปทำไมนะคะผู้ชายเราไม่ต้องเหนื่อยให้ผู้ชายเราแค่เหนื่อยพูดพูดเป็นเราได้ทุกอย่างโอเคป่ะใครสนใจในคลาสนี้ที่ไม่ต้องเหนื่อยราคาพิเศษค่ะทักมาใน ไลน์ แอดได้เลยแล้วเจอกันในคลาสค่ะสวัสดีค่ะ